คำเตือนคลิปนี้มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมใครอยากดูก็ดูได้นะครับใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรครับแต่กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผม Riwkun gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น The Mimic แบบใน Roblox นะครับเป็นเกมที่บันเทิงเฮฮานะครับก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ ก็สบายครับ
ตอแหล
อีกโอเวอร์ไนเตาเซนนะฮะ
นายเตาสั้นมุมมองนายเตาสั้นนะ <laughs> หนึ่งบาท
อ๋อเข้าไปกันแล้ว มาขึ้นโลโก้แล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน The Mimic นะครับขึ้นสีแดงด้วยทำไมไม่ขึ้นสีชมพูวะ ไม่มีความรักเหรอรักนะ รักนะจุ๊บ
ไม่ต้องมาถามถามคนสร้าง
มีความรัก
อืม
คนคนขายบะหมี่อยู่ไหนวะกูหิว
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้าน ไปก่อนได้เปรียบ
ตรงนี้เข้าได้เหรอไม่ได้
ใช่เขาได้เขาได้
เอาเหรอ
ทูทู
หา หากุญแจ
เฮ้ยมีเกมมีโต๊ะให้เล่นเกม
เป็นเกมอะไรออฟฟิศ
ใช่
นี่นี่เจอกุญแจแล้ว
พอดีเลยจะเข้าพร จะพะ จะเข้าพรครับ
เจอกุญแจแล้ว
นี่เหรอเนี่ย
เนี่ยเว็บเว็บที่เพาะที่สุดในไทยแล้วนะแต่คนไม่ค่อยใช้พรครับแล้ว
ดีไง
โดนแบนไง
เอาเก็บกุญแจยังไหน
อะเก็บตรงไหนวะ
นี่ไง เดี๋ยวจะเปิดประตูตรงนี้
ไหนอะ อ๋อต้องต้องเก็บทุกคนด้วยเหรอ
เก็บทุกคนไม่งั้นประตูจะเปิดไม่ได้ก็ไม่รู้เฮียเหมือนกันคนละมิติกันมั้ง
เป็นสคริปต์เป็นสคริปต์ต่าง
เอา
หน้าตาทำไมมันเปลี่ยนไปวะ เขาชื่ออะไร
หน้าเหมือนพี่เลยวะพี่เร็ว
ก็เฮียหน้ากูออกกว่านี้
เออเหมือนพี่เหมือนมึงเลย
หน้าหล่อกว่า
รอตีนรอมือ เดี๋ยวมันลืมตาผมรู้ เอาไม่ใช่
โอ้ย อ๋อกลายเป็นคนขับเรือเหรอ
แงนั่นนั่นนั่น
ไม่เฟี้ยวต้องฟังเสียงพี่ เอาไปอ่ะ เฮ้ยโตตึงโตตึงเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
โอเค
ไคจูไคจู
ไอจิ๋ว
ใครจูพ่อ
กอด มาแตก
พวกนี้เป็นญาติพี่แน่นอนเลยหน้าเหมือนกันหมดเลยอะ
ไม่ใช่ญาติพี่ <laughs> ไม่ใช่ญาติ ญาติพี่ไม่หน้าตาอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วย ใครอะเอเรน พิสเดิร์ด
เดินอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ใช่
กลับมาที่เดิม
โอ้ยลุกขึ้นแล้ว
อ้าวเราอ๋อมาเกิดไหนมา
เรียนด้วยเหรอ
เทียน
อุ้ยคืออะไรวะหยิบ หยิบเทียงมา
หยิบเทียนก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ
กด F
ชิคเอา อ่านว่าอะไรวะ
เชียง
เฮ้ยเราไปสำรวจก่อนไหม
you can you can โบโบนะ
ไอ้ไก่ ไก่
มันเขียนว่ามันเขียนว่าโบโค
เราไปสำรวจก่อนไหม
บึ้มอ๋อ
ไปไปแยกกันไปคนละ ไปกันเป็นคู่ไป ไม่ไปกันเป็นคู่เหรอ
เฮ้ยเราไปด้วยกัน นี่ห้องอะไรวะเนี่ย
เขียนว่า บึบ
เฮ้ยเฮ้ยฮะ
นี่ห้องอะไรวะ
ของเขื่อนเขื่อนเหี้ยอะไรห้องบ่อน้ำ
อ๋อ เขื่อน
เฮ้ยนี่มันบ้านคงเจียงนี่ว่ะไอ้ยคงญี่ปุ่น
<laughs> บ่อ
คนคนญี่ปุ่นคนคน
ของญี่ปุ่น
อืมญี่ปุ่น
แย่ปุ่น เปิดตู้
ขอข้อมูลหน่อยครับขโมย
ไปดีโอไกด์อะ
ไม่รู้
ไกด์
มันมันวิ่งไปเปิดประตูนั่น
ไม่รู้
อุ้ยใครทำอะไรแตก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเขียนอะไรแดงๆตรงนี้ด้วย
เขียนว่าอะไรวะ
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง <coughs>
อ่ะชิงลิงพิงพองเล็งลิงลิงอันนั้นไหนไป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 
โลโมโซ
ห้องนี้มันเหมือนแบบจะปกป้องเราอ่ะ will protect you
อ๋อ
protect อ้าวใครเข้าเนื้อเรื่อง
กู
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีหมู่บ้านเล็กมี
ได้มีหญิงสาวคนหนึ่ง
คน สอง
สองคน
สอง
สองคนริวซังกับลีโอ
เอ้ย เอ้ยมีโอมีโอกับนี้
เป็นเกียร์
<laughs> ลีโอเนี่ย
มีโอ <laughs> มีโอมีโอ
ลิน The Two Tomorrow
The Order
ลีโอ
ใช่ Order ไอ้สัตว์ไม่ใช่ Order
บรรบรรลัยภาษาอังกฤษ
แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งดินดินนะดินคำ
อ๋อนี่แค่ขี้ตาให้กันไงแบบเพิ่งตื่น
แกคิดตาอะไรวะมาขนาดนี้ตบมันแล้วเนี่ย
ไม่น่าใช่
อืม
ขนมเหรอ
เขาได้ทำตังหล่น
เงินเงิน
อ๋อแบบแค่ขี้ตาเสร็จคิดเงินแพงหรือเปล่านะเห็นไหมเสียใจอันนี้เสียใจเงิน
ว้าว
แบบอืม
แปลได้เฟี้ยวมากนั่นไหนเหตุผลทำไมถึงไม่แปลใครกด
มัน
skip วะใคร
กู
โอ้ไอ้
วันอะไร
อ้าว
นี่
ภาษาอังกฤษกูทนฟังไม่ไหวแล้ว
อันนี้คือ คืออะไรวะ
คือปากไง
อ๋อไม่ไม่เขาเป็นฟันคุดแบบต้องให้หมอช่วยถอนฟัน
นี่ไงตาม
หารัฐทุยรัฐทุย
นี่ไงตามรูปอ่ะ
สามตัว
เขามีแต่ปรุสเขามีแต่ปรส
ดิโออย่าเพิ่งออกไปออกไปตามไกด์ดิไหนไหนออกไปตามไกด์ก่อน
อะ
ออกไปตามไกด์
ตามตรงไหน
เดินออกไป
อ่ะผมขี้เกียจเดินว่ะ
Goodbye อยู่ในนี้อ่ะ
อุ้ยมีเสียงคนจูบกัน
มันเปลี่ยนว่ะที่มันเปลี่ยนแล้ว
yes กลับมาเล่นนะสิคลิปก่อนไม่เอาเบิดไปดิ
อะไรเนี่ย
กด control เพื่อนั่งได้
มีแต่ปรุส
เขามีแต่บรูซเขามีแต่บรัส
พี่คนไหนวะเนี่ย
พี่อยู่ในห้องเดิม
อ้าวเหรอ
อืม
แล้วผมมากับใครกันว่าสามคนเนี่ย
กูโซโล่อีกแล้ว
จำไม่ได้
หรือมันเปลี่ยนทาง
ไม่ได้
อ๋อพี่ลิพี่ลีโอ
เดินมันไม่ได้ยินเสียง
ดูห้องดิ
มีแต่บลูส์
เบาเสียงไว้อ่ะเขามีแต่บรูซเขามีแต่บัส
โอ้ยเหี้ยตกใจ
เขามีตัมปุชเขามีตัมปัช
ต้องรอเดินมารอบนึงก่อน
แล้วใครให้มันมาตรงนี้วะเห็นอะไรข้างหลังกูไหม
ปากมันมี
เดี๋ยวไปข้างหลังเลย
ผมมันมีชีวิตอ่ะ
ไม่ไม่มันเป็นคำสาปคำสาปเป็นคำสาป
ผมน้อง แต่มันก็กินเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยนะ ห้องมันเฮ้ยใครเปิดประตูที่เปิดประตูมีคนมาอยู่หน้าประตูเนี่ย ไปกัน
เอ้าเสียงระฆังมาแล้ว
มาดูสิ
มันระฆังดังโป้งลัง
เอ้า
ไม่มีห้องนี้ไม่มี
เฮ้ย นั่นด้วย
มีตัวติดบั๊กเว้ย
เฮ้ยนี่หนู
ไหน
ที่ติดบาก
มีตัวติดบั๊ก
ว่าไง
ตัวติดบั๊กไอ้เหี้ยมันมันบั๊กอยู่บนหัวเราเนี่ย
เฮ้ย ไหนอะ
มันสปอนบนหัวเราเนี่ยเสียงพี่มันชัดมากเลยบนหัวเนี่ย
โอ้ตกใจไป
คิมิโนโตะคิมิโนโตะ
มันบั๊กมันอยู่บนหัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันอยู่บนหัวเราเนี่ย
เออ
เสียงมันอยู่บนหัว
เออนั่นน่ะไปช่างมันเถอะไปไปกัน
โคตรแย่
อ่ะแล้วจะถูกอีกตัวหนึง
เจอแล้วสองตัว โอเคได้ได้หนูมีพริก พิส
เอาหนูไปทำอะไรวะพี่
เอาหนูไปให้มึงกิน
เราต้องหนีปะรู้สึกจำไม่ได้ละ
โอ้
ไม่ออก <laughs>
เสียง โห
นี่แกกะ นี่แกกะ
ได้ยินเสียงนี้เข้าไปเสียงผีไม่น่ากลัวเลยอะ
จะผ่าไหมหนีดิหนีรอ
รัน รัน เฮล
อืม
Open the door now
รัน รันรันเรียบร้อยผมโดนแดก
วุ้นวุ้นวุ้นดบดิจิตอล ไปเร็วนายไปไหนเฮีย เดี๋ยวซ้าย หนวดหมึกตีหัวกูนะ ไหนเฮียใคร
ตุยแล้วพี่
stamina กันหมดแล้ว
นั่น
โอ้ยรอด
นั่นห้องอะไรวะ
ไหนนำไหนนำไหนตายแล้วไหนไหนต้องนำ
ไม่
นำนาย
คนนำกับ
นำนำ
ต้องนำ
คนตาม
นำ
คนนำกับคนตามมันก็เหมือนกันอะไรเหี้ย
เหมือนกันแน่
นำไปเลยไหนไม่เป็นไรหรอก
จำสึกแก
ไม่น่ากลัวหรอก
ไม่ ไม่มี
ไม่มีเออไหนไม่มีอะถูกอะ ไปไหน
ไม่เห็นนะก่อน
ผมให้เกียรติท่านผู้กล้าไปเลยหัวแดง
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> เฟี้ยว
พระจุล
ตัวตัวตัวเตอร์
เอ๊ะ
ไป
เหมือนคือฟามันเงียบว่ะ
เอ๊ะ เออทำไมฟ้ามันเงียบวะ เสียงลมคำราม
หึ
นี่ไงเสียงหัวใจมาละ
เฮ้ยอยู่ในป่า
เฮ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยแหละ What the fuck
ยี่ ยี่
เฮ้ย
ยังกับห
ยี่
ถลำปุช
เฮ้ย เชี่ยตกใจ ไปเอาไปไป let's go let's go อย่าดันอย่าดัน อยู่นิ่งๆนิ่งๆเข้าไว้ ดีโอตายสินะเมื่อกี้
โคตรด้วย
ต้นคอ สัตว์
<laughs> ไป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  let's go
เร็ว
ไปได้เลยเหรอ
ยังยังยัง ไป
มาแล้ว
ไปถ้า
ตกกระจุยหมดเลย
คามินคามินห้าห้า เฮ้ยเหี้ยผม
เฮ้ยเหี้ย <laughs>
เร็ว
เรียบร้อย
อิน
ไปไปไป
แสงวะ
เร็ว
เดี๋ยวตาย อยู่ในพุ่มไม้นี่ก่อนแล้วกัน มันมาแล้วไกล มันจะ เอ้ยป่า
เฮ้ย เหม็นเหม็นเว้ยไอ้เหี้ย
อีกนิดเดียวริมมันก็จิ้มหน้า
เร็ว รออยู่
แสงไฟสว่างขนาดนี้มองไม่เห็น
ไปไป let's go
เร็วรออยู่
ใครเรียก
ยายวิ่งยาวได้เลย
วิ่งอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว yes ถึงแล้ว ลีโอ
โดนึกว่าจะแน่
ลีโออะ
โดนแดก
ยี่สิบวิ มันเหมือนตัวไอ้อะมันเหมือนงู งูที่มีหน้าเป็นคน แค่ตัวใหญ่กว่าคนนิดนึง
ไม่รู้
ผมไปเพิ่มเสียงพวกพี่ก่อน
โอเค เสียวเพลงติดลิขสิทธิ์
ไม่กูมองมันเป็นอาหาร
ว้าว
ทำไม
อ้าวเราผ่านแล้วเหรอ
ยัง
ใช่เอาผ่านแล้วเราต้องเอาคนดาว
ไม่รู้ยังยังไม่จบด่านเลย <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบด่านเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
Object เออว่าลืมไป Object นี้มันต้องรัน
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าววิ่ง
เอ้ย
โอ้
วิ่งได้
ไม่มีใครรอข้าเลย
อย่าหันหนังไปอย่าหันหนังไป
อย่าหันหลังไป
อย่าหันหนังไปอย่าหันหนังไป
<laughs> แล้วใครมันมาวิ่งมุนหากู
เฮ้ยมันติดตูดมาเลยนายติดตูดไหนมาเลย
อย่าหันหลังกลับไป โอ้ stamina หมด
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปแล้วเฮีย
โอเค
กูจะยิ้มหลังกูก็วิ่งหนีอะรอเฮียอะไร
เธออยู่ที่ไหนวะเนี่ย
นาหมด
เย่ ตรงไปกัน